เดือนนี้อังคารและศุกร์จะโดนดาวเสาร์ทำร้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่านจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนกรกฎานะครับเดือนนี้อังคารและศุกร์จะโดนดาวเสาร์ทำร้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่านจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับยังไงฝากกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับเราไปที่ด้านจิตใจกันก่อนครับตอนนี้หลังจากวันที่ 29 มิถุนาเป็นต้นมาดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์ครับโคจรมาทับตัวดาวอังคารเป็นทั้งดาวพันธุแล้วก็ดาวศุภะโคจรมาทับตัวแล้วนะครับทั้งสองดวงนั้นนะครับเป็นดาวดีเพราะดาวศุกร์ก็เป็นดาวสัจฉะแล้วก็ดาวกัมมะแสดงว่าท่านก็จะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ทีเนี้ยมันจะเกิดเหตุการณ์ก็คือโดนนะครับลูกน้องสร้างปัญหาโดนใส่ร้ายโดนกลั่นแกล้งบางท่านอาจจะมีคดีความในช่วงนี้นะครับต้องระวังหรืออาจจะมีการร้องเรียนฟ้องร้องนะครับด้วยมูลเหตุที่ไม่จริงแต่ท่านก็ต้องมานั่งเสียเวลาทำเอกสารอธิบายอะไรต่างๆในช่วงดังกล่าวเพราะว่าตอนนี้โดนดาวเสาร์ถอยหลังแล้วก็ดาวเสาร์ทำร้ายด้วยความที่ดาวเสาร์มาจากภพอริอริก็แปลว่าคดีความอยู่แล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับถ้าท่านทำดีไม่ต้องกลัวครับสบายสบายชิวๆแต่ถ้าท่านทำอะไรที่นะครับปิดบังซ่อนเร้นอยู่มีเกณฑ์จะโดนเปิดโปงจะต้องระวังมากๆเลยนะครับดาวประจำตัวท่านนั้นไปกุมกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวความสำเร็จเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่1จนถึงวันที่5ท่านก็จะเป็นผู้ที่ทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ได้ไม่มีปัญหารวมไปถึงด้านการเงินด้วยนะครับแล้วก็ติดขัดมีปัญหาในช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่7กรกฎาคมปรึกษาเพศตรงข้ามได้เลยเป็นช่วงที่เพศตรงข้ามคอยสนับสนุนช่วยเหลือดีเป็นพิเศษนะครับแล้วก็อาจารย์ว่าอะไรที่แรงๆนะครับในช่วงเดือนนี้ นะครับมีอะไรปรึกษาผู้ใหญ่ถือศีลบ้างนะครับสวดมนต์บ้างจะสามารถผ่านไปได้เพราะดาวพฤหัสตอนนี้เสวยมหัทโนฤกษ์แล้วก็คุ้มครองดาวเสาร์ที่ทำร้ายตัวท่านได้เพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าเรื่องเนี่ยมีแน่แต่จะสามารถผ่านไปได้และให้ระวังในช่วงหลังจากวันที่5ดาวพุธโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศท่านก็จะปากไวพูดไม่คิด พูดในเรื่องที่ไม่ควรพูดก่อให้เกิดศัตรูนะครับหรือถ้าท่านรู้ว่าจะมีศัตรูเกิดขึ้นก็แนะนำนะครับอยากให้ท่านใจร่มๆใจเย็นๆหรืออย่าเปิดเผยความลับข้อมูลว่าท่านจะทำอะไรวางแผนอะไรเก็บไว้ก่อนและในช่วงวันที่ 7 จนถึงวันที่ 14 เป็นช่วงที่ไม่ดีที่สุดของท่านนะครับในช่วงนั้นดาวอาทิตย์เสวยเพชฌฆาตฤกษ์ทำให้โมโหร้าย ตรียางเสาด้วยทำให้อารมณ์รุนแรงแล้วก็เสวยนะครับติดพิษเขี้ยวสุกรด้วยเพราะนั้นจะทำอะไรก็อย่าตัดสินใจอย่าพูดคุยอย่าเจรจาอะไรกับใครในช่วงนั้นหลังจากนั้นในช่วงวันที่ 14 เวลาตี 3เป็นต้นไปดาวอาทิตย์ได้วรโคตมะนวางจนถึงวันที่ 17 เพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจอะไรก็เป็นนะครับวันที่ 4 6 โมงเช้าจนถึงวันที่ 17 นะครับกรกฎาคมหลังจากนั้นดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศและได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับพอได้มหาจักรข้อเสียคือท่านจะมั่นใจในตัวเองมากและคิดว่าตัวเองถูกอยู่คนเดียวหรือบางทีนะครับก็จะไปไม่รับฟังคนรอบข้างมันทำให้อะไรครับผู้ใหญ่อาจจะยังเมตตาอยู่เพราะดาวพฤหัสไม่ถอยหลังแต่เขาจะเอื้อมละอาเพราะนั้นอยากให้ระวังเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นคนมีแบ็คดีนะครับไปไหนอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าท่านเป็นนะครับข้ามาคนเดียวในช่วงนี้การตัดสินใจอะไรก็ต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะครับเพราะเดี๋ยววันที่ 1 สิงหาดาวศุกร์ที่เป็นดาวการงานจะโคจรถอยหลังวันที่ 11 สิงหาในเดือนหน้าดาวพุธถอยหลังวันที่ 29 ดาวพฤหัสถอยหลังดาวถอยหลังเละเทะเลยเพราะนั้นในช่วงกรกฎานะครับเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นและการสร้างศัตรูของท่านอาจจะเริ่มในช่วงนี้เพราะนั้นอยากให้ใจร่มๆใจเย็นๆหน่อยแต่ยังมีมุมดีอยู่หน่อยนึงครับคือหลังจากที่ดาวย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศแล้วดาวเสวยฤกษ์ดีเสวยราชาฤกษ์เพราะนั้นการคิดอ่านอะไรของท่านก็จะเป็นไปตามที่ความคิดความอ่านของท่านนะครับแล้วก็หลังจากวันที่ 23 กรกฎาคมดาวพุธนะครับโคจรมาทับตัวดาวพุธเป็นทั้งดาวการเงินแล้วก็ดาวความสำเร็จแน่นอนครับมันก็จะต้องมีเรื่องที่มีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆแล้วก็ผ่านไปได้ก็คือสำเร็จ เพราะฉะนั้นนะครับดูตามนี้นะครับก็คงจะมีความสำเร็จเข้ามาแต่อาจจะอะไรครับแลกมาด้วยนะครับการโดนเอารัดเอาเปรียบค่าใช้จ่ายที่สูงเกินเหตุนะครับไม่ดีเท่าไหร่ในการลงทุนหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงดังกล่าวครับอันนี้ก็เป็นด้านจิตใจดูแล้วค่อนข้างเหนื่อยหนักนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินรายได้กันครับในช่วงแรกดาวพุธโคจรอยู่ในบ้านตัวเองเพราะฉะนั้นรายได้ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากแต่อย่าเพิ่งซื้อของมีราคานะครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่3ดาวพุธนั้นไม่ดีเลยนะครับเสวยตรียางไม่ดีนวางไม่ดีแล้วก็ฤกษ์ไม่ดีซื้อของในช่วงวันที่1จนถึงวันที่3มีเกณฑ์ได้ของมีตำหนิหรือมีราคาแพงจนเกินไปนะครับหลังจากนั้นวันที่3จนถึงวันที่5เป็นช่วงที่ซื้อได้นะครับแล้วก็จะใช้ทนใช้นานหรือจะตกลงเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองค่าจ้างอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้ครับและหลังจากนั้นนะครับดาวการเงินก็จะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศละซึ่งการย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศสำหรับใครที่ทำงานต่างถิ่นต่างประเทศทำงานออนไลน์อยู่จะมีรายได้ดีอยู่นะไม่ได้เสียอะไรแต่ถ้าใครไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องต่างถิ่นต่างประเทศต่างชาติซื้อมาขายไปขายของต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็ให้ระวังทรัพย์สินสูญหายหรือเสียหายแล้วก็ระวังคำพูดในช่วงดังกล่าวด้วยนะครับแต่พุธในช่วงนี้ยังดีอยู่ครับยังดีจนถึงตั้งแต่วันที่5ที่ดาวย้ายไปจนถึงวันที่14เลยดาวนั้นได้ราชาฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นรายได้ก็จะดูมีเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะครับดาวพุธนั้นทั้งเป็นดาวทั้งการเงินและก็ดาวความสำเร็จเพราะฉะนั้นนะครับเวลาดาวพุธมีปัญหาคนลัคนาราศีสิงห์ก็จะมีปัญหาทางด้านการเงินแล้วก็ความสำเร็จด้วยหลังจากนั้นนะครับวันที่14 ไปแล้วดาวพุธเสวยสมโนฤกษ์ทีเนี้ยมันก็จะกลายเป็นว่านะครับการต่อรองไม่ค่อยดีนะครับรายได้สู้เท่าช่วงดาวพุธเสวยราชาฤกษ์ไม่ได้นะครับเพราะนั้นในช่วงนี้ก็อาจจะต้องจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอะไรก็ว่าไปในช่วงดังกล่าวครับแล้วก็ตั้งแต่วันที่14 จนถึง 23 อย่าซื้อของมีราคานะครับท่านจะต่อรองไม่ดีก็ได้ของไม่ดีเช่นเดียวกันหลังจากนั้นวันที่23 ครับดาวพุธย้ายราศีพอนี้ดาวการเงินมาทับตัวได้ทั้งมหาจักรแล้วก็ราชาโชคเพราะนั้นเรื่องเงินอาจารย์ว่าก็ยังมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่อยู่แล้วก็ยังมีเกณฑ์หาเงินได้ง่ายอยู่เพียงแต่ว่า1จะมีอุปสรรคเยอะ2โดนหยิบยืม3นะครับกว่าจะเหลือเนี่ยนะครับอาจจะเสมอตัวด้วยซ้ำก็คือใช้แบบเดือนชนเดือนหรืออาทิตย์ชนอาทิตย์อะไรลักษณะนั้นก็คือรายได้มันจะไม่เข้ามาตามเป้าหรือมันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเพราะนั้นดาวการเงินที่ทับตัวข้อดีคือจะมีเรื่องได้เงินเข้ามาแต่ข้อเสียคือไอ้เรื่องได้เงินตรงนี้นะครับมันมี ต้องหักต้องบั่นต้องทอนเยอะมากๆเลยก็อยากให้ระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เตรียมใจไว้เลยครับเดือนหน้าเดือนสิงหาคมดาวพุธจะมีการถอยหลัง20วันครับเพราะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์นะครับหนักที่สุดใน12ลัคนาราศีแล้วครับสำหรับปีเถาะปีนี้ครับ
ในวันที่ 16 มิถุนายนนี้อาจารย์ยักษ์จะเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยแบบออนไลน์มีค่าเรียนเดือนละ 2,000 บาทเป็นหลักสูตรระยะสั้นเรียน 6 เดือนจบสามารถนำไปพยากรณ์ได้อาจารย์ยักษ์จะสอนทุกอย่างที่รู้และตอบทุกคำถามที่สงสัยท่านใดอยากทราบรายละเอียดสามารถแอดไลน์ไปสอบถามกับคุณอ้อมได้ที่ Line ID adminyak ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต่อมานะครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับเรื่องสุขภาพในเดือนนี้ไม่ได้มีดาวอะไรโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะเลยดาวมรณะเองเป็นดาวพฤหัสครับดาวพฤหัสได้ราชาโชคอยู่ในภพสุภะนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าในช่วงนี้ให้ระวังสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ประการที่1ประการที่2นะครับให้ระวังสุขภาพของคนรักคู่ครองแล้วก็การขับรถขับลาไปไหนระวังโดนตัดหน้าไม่ขับรถทางเปี่ยวไม่ขับรถไม่เปิดไฟหน้านะครับหรือว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแม้ว่ามุมจะอับอย่างไรหรือคิดว่าไม่มีใครมาแล้วอยากให้ดูดีๆหน่อยเพราะดาวราหูนั้นมันทำให้มองไม่เห็นต่อมานอกจากดาวมรณะเป็นดาวพฤหัสแล้วดาวอริก็แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บดาวอรินั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพคนรักเพราะนั้นใครเป็นแฟนคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะและดาวอริที่มาเป็นอย่างนี้แสดงว่าท่านมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยเกิดจากคู่ครองเพราะฉะนั้นท่านมีเกณฑ์ติดโควิดในช่วงเดือนกรกฎาคมหรือเป็นโรคทางเดินหายใจหรือเป็นโรคติดต่อจากแฟนหรือคนรักนะครับคำว่าโรคนั้นอาจจะไม่ไปถึงเอดส์อาจจะเช่นแฟนเป็นภูมิแพ้ผิวหนังนะครับไปโดนหมามุ้ยมาท่านก็ไปโดนหมามุ้ยกับแฟนอะไรลักษณะนั้นอาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ต้องระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อากาศในช่วงวันที่ 7 จนถึงวันที่ 14 นะครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อากาศแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางทางน้ำในช่วงวันที่ 17 เป็นต้นไปนะครับเพราะดาวท่านนั้นโคจรอยู่ในภพวินาศนะครับภพวินาศก็แปลว่าเรื่องไม่คาดฝันพออยู่ในราศีธาตุน้ำก็ให้ระวังการเดินทางทางน้ำหรือให้ระวังในกรณีที่ฝนตกหนักน้ำท่วมถนนหรือลื่นตอนอยู่ในห้องน้ำอะไรลักษณะนั้นเพราะนั้นช่วงนี้นะครับหลังจาก 17 ไปไม่ควรเดินทางไกลหรือไปไหน คนเดียวนะครับส่วนดาวพฤหัสที่เสวยราชาโชคอาจารย์ว่ามันจะแค่เฉียวเฉียวเฉียดเฉียดไม่น่าจะถึงเนื้อถึงตัวเช่นเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับรถยางแตกแต่ตัวไม่เป็นไรรถโดนชนท้ายรถบุบนิดหน่อยแต่ตัวท่านปกติดีก็คืออาจจะเกิดกับของรอบข้างอะไรลักษณะนั้นไม่น่าจะถึงตัวท่านครับก็อย่างไรเสียทำบุญเยอะๆนะครับนิดนึงสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นอกจากด้านสุขภาพแล้วก็ด้านอะไรครับเจ้านายคนรักมีปัญหาทั้งนั้นเลยครับคนลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างหนักอย่างที่อาจารย์ยักษ์บอกครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องนะครับการงานกันบ้างนะครับด้านการงานปรากฏว่าดาวมฤตยูครับอยู่ในภพการงานดาวมฤตยูนั้นเสวยโจโลเลิกเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะมีไอเดียดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาแต่ให้เก็บไว้คนเดียวแล้วก็คิดหลายๆรอบหน่อยและการไอเดียตรงนี้มันจะทำได้แต่มันยังไม่ควรทำในช่วงนี้เข้าใจไหมว่าทำได้แต่อย่าเพิ่งทำในช่วงนี้เพราะ 1 อาจจะโดนขโมยไอเดีย 2 อาจจะโดนใส่ร้ายอาจจะโดนกลั่นแกล้งอาจจะโดนอิจฉานะครับต้องระวังการงานปรากฏว่าเป็นดาวศุกร์นะครับปรากฏว่าดาวศุกร์นั้นเริ่มเดินช้าครับยังไม่ถึงขนาดโคจรถอยหลังเดินช้ามันก็เลยทำให้งานนั้นมีอุปสรรคมีปัญหาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ดูแล้วจะมีปัญหาพอสมควรครับและจะมีแฟนคลับครับแฟนคลับไล่ ไม่ใช่แฟนคลับแบบ FC คนรักนะครับเป็นแฟนคลับไล่เกิดตั้งกลุ่มบูลลี่ท่านขึ้นมานะครับเพราะนั้นถ้าใครจะโดนรับเผือกร้อนคืออยู่ดีนะครับได้รับตำแหน่งได้เลื่อนขั้นนะครับถือว่าเป็นเรื่องซวยนะครับเพราะนั้นกลายเป็นว่าช่วงนี้ทำงานอยู่ที่ไหน happy แล้วอยู่ตรงนั้นไปอย่าย้ายงานอย่าเปลี่ยนงานรวมไปถึงอย่าเลื่อนขั้นด้วยนะครับมีคนนะครับจ้องจะใส่ร้ายท่านอยู่หรืออาจจะเป็นว่าก่อนหน้านี้งานท่านดีเกินไป ดีจนอะไรครับเจ้านายทนไม่ไหวก็เลยเลื่อนขั้นให้ก็เลยจับยัดไปเพราะนั้นเนี่ยท่านจะมีปัญหาทั้งคนอ่อนวัยกว่าแล้วก็คนอายุมากกว่าด้วยแล้วก็ตัวดาวการงานเองดาวศุกร์นั้นเสวยฤกษ์ไม่ดีเลยนะครับเสวยฤกษ์ไม่ดีเพราะนั้นงานก็ค่อนข้างจะโดนเอาเปรียบแล้วก็งานนั้นจะสำเร็จด้วยความช้ามากเพราะว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานเองนะครับโคจรช้าแต่ยังไม่ถึงถอยหลังนะครับดาวศุกร์จะเริ่มโคจรถอยหลังในช่วงวันที่1สิงหาคมเพราะนั้นช่วงนี้บอกเลยครับอุปสรรคปัญหาเยอะมากๆเลยสำหรับคนที่หางานอยู่นะครับคนเปลี่ยนงานไม่ต้องหาครับไม่ต้องย้ายงานครับเดือนนี้มีอะไรทำไปสำหรับคนที่หางานอยู่ช่วงที่ดาวการเงินดีผลตอบแทนดีที่สุดคือจะเป็นช่วงในช่วงวันที่3นะครับจนถึงวันที่5นะครับช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นถ้าจะมีการคุยเรื่องเงินนะครับช่วง the best of the best เลยครับ 3 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 5 นะครับ กรกฎาคมดีที่สุดเลย หลังจากนั้นครับดาวพุธก็จะย้ายราศีแต่ก็ยังดีอยู่นะแต่เพียงแต่ว่ามันอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นการงานช่วงนี้ก็จะเป็นงานติดต่อกับต่างประเทศงานด้านบริการอาจจะมีทิปนะครับหรือเป็นงานที่ไม่พบไม่เจอใครหรือเป็นงานเกี่ยวกับด้านการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอกสารอะไรลักษณะนั้นนะครับแต่ก็ยังดีอยู่เพราะได้วรโคตมะละวานแล้วก็ราชาฤกษ์เพราะนั้นถ้าดาวย้ายแล้วนะครับในช่วงวันที่5ก็ยังพอได้อยู่จนถึงวันที่14เท่ากับ3ถึง14เนี่ยเป็นช่วงที่ดีที่สุดถ้าใครจะหางานคุยเรื่องงานแต่เลยไปกว่านั้นแล้วอาจารย์ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าดาวพุธนะครับได้ฤกษ์ไม่ดีแต่อย่างว่านะมีอะไรมันก็ต้องทำก่อนเพราะฉะนั้นจะมีช่วงดีเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินอีกครั้งหนึ่งก็คือ23ไปแล้วที่ดาวพุธย้ายมาทับตัวนะครับเพราะนั้นใครที่ตกงานอยู่หางานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานด้วยกัน2ช่วงครับช่วงที่ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่5แล้วก็23จนถึงสิ้นเดือนแต่ด้วยความที่ดาวพุธนั้นโดนดาวเสาร์ทำร้ายเพราะฉะนั้นนะครับจะมีค่าใช้จ่ายระหว่างการทำงานค่อนข้างเยอะนะครับฟังตรงนี้แล้วใครเป็นฟรีแลนซ์นะครับหางานประจำทำดีกว่าครับในช่วงดังกล่าวนะครับมีปัญหาเรื่องงานแน่นอนแล้วบางทีอาจจะมีถึงคดีความฟ้องร้องเพราะอริแปลว่าการฟ้องร้องคดีความพอดาวอริเล็งมาอย่างเงี้ยอาจารย์ว่าหนียากนะครับเพราะนั้นก็ตี safe ตัวเองมีอะไรทำไปอย่าไปเริ่มทำอะไรใหม่ลูกน้องพอรับได้นิดหน่อยแต่การลงทุนการขยายงานไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวงครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับ
อาจารย์ยักษ์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันทำบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณวัดป่าเทพจักรพันธ์วนารามตำบลตะกุดไร อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาหัวหินชื่อบัญชีร่วมบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์
ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันดีกว่านะครับเรื่องความรักสำหรับคนโสดแนะนำให้โสดต่อไปคนโสดนั้นถ้าเป็นแฟนเจอคนถูกใจในช่วงนี้จะมีข้อเสียคือ1ครับราหูเจอกับพฤหัสมันจะกลายเป็นว่าท่านนั้นคนดีไม่รักแล้วก็ไปรักคนไม่ดีแถมดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังท่านก็จะไปเลือกคนไม่ดีเพราะดาวเสาร์มาจากดาวภพอริอริแปลว่าปัญหาท่านก็จะไปเอาคนที่มีปัญหาเนี่ยมาเป็นแฟนเพราะนั้นมีปัญหาหนักเข้าไปคูณ2คูณ3แถมตัวดาวความรักเองดาวราหูนั้นก็เสวยฤกษ์ไม่ดีแสดงว่าเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ท่านไปรับเขามา นะครับท่านก็ต้องไปดูแล take care เรื่องการเงินการใช้ชีวิตของเขาอีกเพราะนั้นถ้าท่านเป็นสายเปย์เงินเหลือจริงรับเลยช่วงนี้แต่ถ้าท่านแบบมีน้อยมีพอประมาณเหลือเก็บบ้างเล็กน้อยอย่าไปรับใครเข้ามาให้เป็นภาระเด็ดขาดในช่วงเดือนนี้ไม่ว่าดาวจะอยู่ในมุมใดก็ดูไม่ดีแล้วก็อาจารย์มองว่าก็คงคบไม่นานอ่ะเพราะท่านคงไปแบกรับภาระครับคนพวกนี้ไม่ไหวเพราะใช้เงินเก่งมากๆเลยนะครับเพราะนั้นด้วยประการทั้งปวงก็ safe นะครับโสดต่อไปต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วให้ระวังมีการเลิกกันให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความคิดมือที่3นะครับไม่ต้องรอให้ดาวอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวท่านมาโดนดาวเสาร์เล็งหรอกแค่อังคารกับศุกร์ที่อยู่ตรงนี้ก็มีเกณฑ์ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วนะครับแฟนท่านจะเป็นอย่างไรนะครับใช้เงินค่อนข้างเก่งนะครับการงานมีปัญหาสุขภาพไม่ดีนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับท่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ให้ระวังนะครับถามว่าคนลัคนาราศีสิงห์ด้านความรักจะหนักอย่างนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ถ้าตอบเอาแบบจริงใจเป็นอาจารย์สอนโหราศาสตร์ด้วยนะเสาร์จะอยู่อย่างนี้2 ปีครึ่งเสาร์เพิ่งย้ายมาเมื่อวันที่1มีนาคมนี้เองแสดงว่ามันจะต้องอยู่อีก2 ปีแต่เอาแค่ว่ามรสุมในช่วงปีนี้จะผ่านไปได้เมื่อไหร่นะครับจะต้องรอจนถึงวันที่17 ตุลา17 ตุลานะครับต้องรอจนถึง17 ตุลาก็เท่ากับกรกฎาสิงหากันยาตุลาก็4 เดือนนะครับถึงจะผ่านมรสุมเกี่ยวกับเรื่องความรักได้เพราะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ถ้ามีแฟนอยู่นะครับพยายาม take care ดูแลไม่ต้องหึงไม่ต้องชวนทะเลาะแต่ว่าเกาะติดอยู่ไหนทำอะไรเป็นห่วงใช้คำนี้ตรวจสอบบ้างเคยจับมือถือได้จับได้ไหมตอนนี้นะครับดูแล take care กันดีแล้วก็ไม่ชวนทะเลาะนะครับเอาน้ำเย็นเข้ารูปนะครับมีเกณฑ์ความแตกทั้งตัวท่านถ้าท่านเจ้าชู้นะครับมีเกณฑ์ความแตกแต่ถ้าท่านไม่เจ้าชู้ก็อยากให้เกาะติดนิดนึงแล้วก็ไม่ทะเลาะเรื่องงี่เง่า นะครับแค่นี้น่าจะพอแก้ไขปัญหาได้แต่ให้ระวังเรื่องปากของท่านเองในช่วงวันที่5จนถึงวันที่23เพราะช่วงนั้นดาวพุธโคจรอยู่ในภพวินาศบางทีท่านพูดไม่คิดแต่คนนึงเอาคำพูดท่านไปคิดมันก็เลยทำให้อะไรครับท่านมีปัญหาด้านทัศนคติความคิดการไปกันไม่ได้ในช่วงดังกล่าวนะครับเพราะนั้นนะครับคนลัคนาราศีสิงห์เดิมก็ไม่ดีอยู่แล้วพออังคารกับศุกร์โดนแบบนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับเพราะนั้นต้องระวังเรื่องความรักมากๆเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ